ในวันที่ 4 และ 5 มิถุนายน ซึ่งก็จะมีการเปิดตัวทศวรรษแห่งการฟื้นฟูระบบนิเวศ เพื่อผลักดันให้ทั่วโลกหันมาป้องกันยับยั้ง และฟื้นฟูความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ รายงานของ UNEP เมื่อไม่นานมานี้ก็ระบุว่าประโยชน์ทางเศรษฐกิจของการฟื้นฟูระบบนิเวศนั้นน่าสนใจนะครับ โดยนับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปี 2030 การฟื้นฟูระบบนิเวศทั้งทางบกและทางน้ำที่มีความเสื่อมโทรมบนพื้นที่ประมาณ 350 ล้านเฮกตาร์หรือประมาณ 2,100 ล้านไร่นี่ก่อให้เกิดบริการของระบบนิเวศหรือผลประโยชน์ที่มนุษย์ได้รับจากระบบนิเวศเป็นมูลค่าสูงถึง 9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 280 ล้านล้านบาท และยังช่วยลดก๊าซเรือนกระจกออกจากชั้นบรรยากาศได้มากถึง 26 กิกะตัน นอกจากนี้หนึ่งในปัญหาที่ทั่วโลกต้องให้ความสนใจมากให้ความสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหามลพิษทางอากาศถือเป็นภัยคุกคามและส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วโลกโดยข้อมูลจาก UNEP พบว่า 9 ใน 10 ของประชากรโลกนั้นหายใจเอาอากาศที่ปนเปื้อนมลพิษเข้าไปจำนวนมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกเสียชีวิตก่อนวัยอันควรมากถึง 7 ล้านคนในจำนวนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในแถบเอเชียแปซิฟิก อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีหรือประมาณ 155 ล้านล้านบาท กลุ่มนักเคลื่อนไหวทางด้านสิ่งแวดล้อม Greenpeace สวมหน้ากากออกซิเจนที่เชื่อมต่อกับตู้ที่มีต้นไม้อยู่ด้านในให้กับรูปปั้นน้ำพุซิเบเลสกลางกรุงมาดริดของสเปนเพื่อสะท้อนปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเมืองต่างๆนั้นล้วนต้องการพื้นที่สีเขียวและอากาศที่สะอาด ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก 5 มิถุนายน โดยเหตุผลที่เลือกรูปปั้นที่นั่นก็เป็นเพราะว่าซิเบเลสนี่เป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ปกป้องโลกนะครับ Greenpeace ระบุว่าเมืองต่างๆมีส่วนที่ก่อให้เกิดมลพิษสูงถึง 70% ทั่วโลก จึงต้องการเรียกร้องให้ผู้นำของเมืองต่างๆนั้นดำเนินการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อต่อสู้กับภาวะโลกร้อน ข้อมูลจาก Greenpeace ระบุว่ามาดริดของสเปนนะครับมีพื้นที่สีเขียวเพียง 21 ตารางเมตรต่อคนเท่านั้น น้อยกว่าที่องค์กรทางด้านสิ่งแวดล้อมแนะนำไว้ก็คือ 50 ตารางเมตรต่อคนนะครับ มาดูความเคลื่อนไหว